เจอ NCR ให้ใช้สูตรลัดตามคลิปนี้ ปกติแล้วเวลาน้องเจอ NCR เนี่ยเราจะเข้าสูตร NFAC หารด้วย RFAC แล้วก็ไปคูณกับ n ลบ RFAC แต่ในคลิปนี้พี่จะพาทำวิธีถอยน้องดูข้อ 1 ข้อ 1 เนี่ยเป็นการหาค่าของ 542 ให้น้องดูเลข 2 ข้างล่างเป็นหลัก ทีนี้ถ้าข้างล่างเป็นเลข2เนี่ยให้น้องจำไว้ว่ามันจะถอย 2 รอบการถอยคือการคูณกันและลดทีละ 1 หน้าตาเป็นแบบนี้มันจะเป็น2คูณ1ซึ่งถ้าด้านล่างถอย2เนี่ยไอ้ด้านบนที่เป็นเลข5มึงก็ต้องถอย2การถอยคือการคูณกันและลดทีละ1มันจะเป็น5คูณ4และ2ไปตัด4ได้เหลือ2 5คูณ2ข้อแรกตอบ10เดี๋ยวพี่พาไปดูข้อถัดไปนะข้อ2ข้อ2มันเป็นการหา7 4 3ให้น้องดูด้านล่างเป็นหลักก็คือเลข3ถ้าข้างล่างเป็นเลข3แสดงว่ามันจะถอยทั้งหมด3รอบการถอยคือการคูณกันและลดทีละ1มันก็จะได้เป็น3คูณ2คูณ1และถ้าด้านล่างถอย3ด้านบนมึงก็ต้องถอย3เลข7มึงก็ต้องเป็น7 6 5ลักษณะนี้และน้องก็เป็นการตัดเลขซึ่ง3คูณ2ได้6 6กับ6ตัดกันหมดเหลือแค่7กับ5ตอบ35นั่นเองเดี๋ยวพี่พาไปดูข้อที่3ข้อที่3เนี่ยเป็น10 4 4ให้น้องดูเลขข้างล่างเป็นหลักก็คือเลข4ถ้าเลขข้างล่างเป็นเลข4แสดงว่ามึงต้องถอย4รอบการถอยคือการคูณกันและลดทีละ1มันก็จะเป็น4คูณ3คูณ2คูณ1ถ้าด้านล่างมึงถอย4ด้านบนที่เป็นเลข10มึงก็ต้องถอย4ด้วยมันก็จะเป็น10คูณ9คูณ8คูณ7และน้องก็ไปตัดเลขซึ่งพี่เห็นแล้วว่า4กับ2ได้8ตัดกันและทีนี้3 1 3 3 3 9และ3มาคูณ7 3 7 21 21คูณ10น้องจะตอบ210นั่นเอง